อันนี้วิวข้างทางระหว่างเดินทาง จากเฉิงตูไปที่ต้ากู่กาเซียนะคะ ก็จะไปที่เมืองเฮยซุย ข้างทางก็จะเห็น วิวเขาสวยงามมากเลยค่ะ มันคืออลังการมาก มีฝนตกเหมือนกันนะคะวันนี้ จากเฉิงตูไป ที่เมืองเหยซุยเนี่ยค่ะ ใช้เวลาเดินทางแบบ 5 ชั่วโมงกว่าเลยนะคะ เพราะว่าเขาจำกัดความเร็วให้ไม่เกิน 90 อันนี้เราก็เข้าอุทยานต้ากู่กาเซียนะคะ ต้องไปซื้อตั๋วก่อนแล้วขึ้นรถบัสแล้วก็มาจอดจุดแรกตรงนี้นะคะ เขาก็ทำดีนะคะ แล้วก็เดินชมวิวไปเรื่อยๆ ไม่ต้องย้อนทาง แล้วก็ไปถึงก็รถบัสก็จอดรออยู่ข้างหน้าเลยนะคะ ธรรมชาติก็สวยงามนะคะ อันนี้ช่วงมาอาจจะแบบ ครึมๆหน่อย มันก็เลยอาจจะฟ้าไม่ค่อยโปร่ง แต่ก็ยังสวยอยู่ค่ะ เราก็ขึ้นรถบัสสีเขียวไปต่อค่ะ อันนี้เขามาจอดจุดที่2นะคะ วิวก็สวยงามเลย ก็ดูรูปไปเรื่อยๆนะคะ นี่วิวตรงนี้ก็ดีนะคะ ถ้าเกิดฟ้าเปิดจะเห็นเขาสวยมากข้างหลังนะคะ อันนี้จุดที่3แล้วเขาก็จะมาจอดให้ขึ้นกระเช้านะคะ
อันนี้จุดสุดท้ายก็คือจุดขึ้นกระเช้านะคะ เพื่อไปดูธารน้ำแข็งหรือต้ากู่กาเซียนะคะ ก็จะเสียเงินเพิ่มอีกนะคะ ปกติเข้ามาในอุทยานก็จะเสียประมาณ 150 หยวนนะคะ อันนี้จุดสุดท้ายรถบัสก็จะกลับมาจุด สุดท้ายนะคะ แล้วก็เดินออกมานะคะ อันนี้ก็ข้างๆก็จะเป็น parking ที่จอดรถนะคะ อันนี้ก็จะเที่ยวเมืองเหยซุยนะคะ ยามเย็น ก็เมืองก็น่ารักเล็กๆสวยงามนะคะ